ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับ horrortale หลอนซะจริงนะ horrortale แปลว่าเรื่องเล่าสยองขวัญ แน่นอนชื่อมันก็ตามนี้ เอาละวันนี้เราจะมาเปิดเรื่อง Dark เอ ยู กันบ้าง <laughs> คือไอ้ตัวละครที่ผมเล่าไปเนี่ยสามเรื่องเนี่ยสี่เรื่องเนี่ยอะไรวะคดีฆาตกรรมของทั้งสี่ทั้งสี่ตัวละครตอนนี้นะ ยังไม่รู้ว่า เอ่อตัวไหนยังไม่ทำมั่ง ก็นะ จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวของจักรวาลของเรา bad guy หรือ เอ่อพวกตัวร้ายแห่ง เอ ยู กันบ้างนะฮะหรือบทหมู่ monster ประเภทที่เป็นไม่เป็นมิตรอะ Horror Sans Murder หรือ Horror Sans อะไรพวกนี้นะยังมันอยู่ในหมวดหมู่พวกตัวร้ายไงนะ ซึ่งไอ้มีคนสงสัยว่าไอ้คดีฆาตกรรมพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับโลกยังไงนะ ไอ้ที่ผมเล่าเป็นคดีพวกเนี้ยมันไม่ใช่แบบคดีในแบบเกิดขึ้นในโลก monster นะ มันเป็นคดีที่เกิดขึ้นในโลกมนุษย์ ซึ่งก็นะ มันเป็นยกยกตัวอย่างจากวันมนุษย์ธรรมดาธรรมดานั่นแหละ เหมือนโลกของเราอะเหมือนกับโลกเราของเราเด๊ะๆแต่แค่ไม่เป็นโลกที่ถูกพวกแซนบุกเข้ามาได้นะพูดง่ายๆอ่ะมันคือ เอ ยู ที่รวมเราตัวละครด้านมืดและตัวร้ายทั้งหมดเลยเรียกว่า Dark เอ ยู แล้วกันเป็นโลกรวมเรากับตัวร้าย <laughs> แม่งตอนแรกๆก็จะสร้าง Dark อะไรนะ Dark Universe ของ undertale ขึ้นมานะ แต่มีคนเรียกเรียกว่าเดี๋ยวทางหนังมัมมี่เขาสร้าง Dark Universe มาแล้วอ่ะ ก็คิดเลยไม่ออกอยู่ดีนะ ก็คิดอยากจะสร้าง Dark Dark เอ ยู ขึ้นมาจริงๆนะ แต่ก็นะคิดไม่ออกอยู่ดี เอาเป็นว่าไอเหตุการณ์คดีฆาตกรรมอะไรพวกเนี้ย เหตุการณ์คดีของ Horror Sans Murder หรือพวกนี้นะ ก็ยังเล่าอยู่นะ แต่ยังคิดไม่ออกว่าคดีต่อไปจะเป็นของใครดีนะเลยมาเปิดเรื่องราวแห่ง Dark เอ ยู กันบ้าง เรื่องราวต่อจากนี้ก็นะ คิดขึ้นมาได้จากความเป็นไปได้นะ เรื่องราวของด้านมืดของตัวละครตัวหนึ่งนะ ที่ไม่มีปรากฏอยู่ใน เอ ยู เขานั้นคนรู้จักน้อย แต่ก็พอมีคนรู้จักอยู่บ้างนะ นั่นก็คือ Darkness Sans คดีของเขาจะเป็นเช่นไร มาฟังกันเลยดีกว่า ค่ำคืนหนึ่ง มันคือคืนปกติที่ไร้ซึ่งเสียง ผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีครอบครัว ผมอยู่กับลูกชายของผมคนหนึ่ง ผมนั้นก็เลี้ยงดูเขาตามปกติ แต่ในคืนหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของผมไปทันที เรื่องมีอยู่ว่า ผมนั้น ได้พบว่าลูกชายผมนั้น ชอบคุยกับตัวเอง และชอบคุยกับสิ่งแปลกๆที่อยู่ในสวนหลังบ้านของผม สวนหลังบ้านของผมนั้น ผมนั้นพบว่า มันไม่มีอะไรเลย มีเพียงแค่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ เขาชอบไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้และพูดกับสิ่งอะไรก็ไม่รู้ เขาคุยกับผม และบอกว่า เขานั้นมีเพื่อนที่ชื่อว่า ความมืดหรือเงา เขาบอกว่าเพื่อนเขาคือชาโดว์ เขานั้นไม่มีตัวตน แต่เขานั้นเป็นเงา เงานั้นคุยกับผมอยู่ตลอดเวลา ลูกชายของผมกล่าวไว้อย่างนั้น ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะลูกชายของผมนั้นเป็นคนช่างจินตนาการ เขาจินตนาการเหมือนว่าตัวเองนั้นอยู่ในโลกแห่งเงา รู้สึกว่าเขานั้นจะมีเพื่อนในจินตนาการที่เป็นเอ่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเงาสินะ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร ในคืนนั้นเอง ผมก็ได้ ส่งลูกของผมเข้านอนและผมเองก็เข้านอนด้วยเช่นกัน ผมกับลูกนอนคนละห้อง เมียของผมก็นอนกับผมนั่นแหละ ในคืนนั้นผมฝันแปลกสิ่งที่แปลกประหลาด ผมฝันว่า ผมอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความมืด ต้นไม้แห้งตายเต็มไปหมด พร้อมกับโครงกระดูกหลายร่าง ผมเดินเข้าไปใน พื้นที่ที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกแห่งนั้น มันเหมือนสุสานอะไรบางอย่าง แต่มันไม่ใช่ ผมเห็นเงาบางอย่างที่ เคลื่อนที่อยู่ หลังต้นไม้ต้นหนึ่ง นั่นก็คือ ชาโดว์ ลูกชายของผมเรียกมันเอาไว้ มันคือลักษณะที่คล้ายกับตัวประหลาด รูปร่างมันนั้น มีความเหมือนกับโครงกระดูกมนุษย์ แต่ศีรษะและลักษณะรูปร่างมันกลับ สูงกว่ามนุษย์ธรรมดา ปีกของมัน เป็นสีดำ ผมสงสัยว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ มันคล้ายกับตัวตลก แต่มันก็ไม่ใช่ ปากของมัน มีลิ้นที่เป็นลายทางและยาวมาก ผมนั้น ตื่นจากฝันร้ายนั้นทันที เมื่อผมนั้นได้ยินเสียงของลูกชายของผม ผมตื่นขึ้นมา ผมได้เห็นสิ่งบางอย่าง ยืนอยู่บน เพดานห้องของผม มันยืนกับหัวและมองมาที่ผม เจ้าชาโดนั่นเอง มันบอกว่า มันไม่ได้ชื่อชาโดหรือเงา มันคือความมืดหรือ Darkness ผมนั้นวิ่งตามมันไป เพราะว่ามันนั้นได้ทำการแปลสภาพตัวเองให้กลายเป็นเงาแล้วพุ่งออกจากห้องผม ไม่ว่ากำแพงนั้นจะมีรูเล็กเพียงใดมันก็ทะลุผ่านไปได้ ผมวิ่งตามมันไปที่ห้องของพ่อของลูกชายผม ผมเห็นลูกชายผมนั้น อยู่ในสภาพที่ถูกกระดูกมากมายเสียบแทงทะลุร่าง อยู่บนเตียง ผมเห็นดังนั้น ผมนั้นแทบจะรู้สึก โกรธ และก็รู้สึก แทบบ้า อาการความรู้สึกที่แบบ สูญเสียสิ่งบางอย่าง เห็นสภาพของลูกชายตัวเองในสภาพที่ ไม่อยากจะเห็น ผมนั้นโกรธแค้นเจ้าปีศาจนั่น และได้หยิบมีดที่ห้องครัวมาใช้ในการฆ่ามันซะ ผมวิ่งไปและ ปามีดนั่นใส่ที่ปีศาจตนนั้น ผมปาใส่มัน ร่างมันกลับเป็นเหมือน ละอองหรือเป็นแก๊สที่ทะลุผ่าน ผมตกใจสิ่งนี้รูปร่างของมันที่ แปลกประหลาดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตัวมันกลายเป็นแก๊ส หรือกลายเป็นเงากันแน่ มันเข้ามาจู่โจมผม ผมนั้นอยู่ในอยู่ในสภาพที่สู้กับมันไม่ไหวแล้ว เพราะเจ้าหมอนั่นนั้น ตัวใหญ่และหนักอึ้ง นี่มันเป็นตัวอะไรกันแน่ เดี๋ยวตัวก็บางเหมือนแก๊สเหมือนไอน้ำ สามารถทำตัวเองเป็นเหมือนของเหลวทะลุผ่านทุกสิ่งได้ หรือทำให้ตัวเองหนักอึ้งได้ เจ้าหมอนั่นเหยียบตัวเหยียบอยู่ที่ร่างของผม และ บอกกับผมว่า ความมืด จะกลืนกินทุกอย่าง ในฝันร้ายนี่ก็เช่นกัน แกลองคิดดูสิถ้าแกตื่นขึ้นมา แกจะพบกับ สิ่งที่ไม่คาดคิด ผมนั้น แทบสะดุ้งตื่นมาอีกที นี่มันฝันซ้อนฝันหรืออะไรกันแน่ ผมนั้นตื่นขึ้นมาแล้วรีบวิ่งไปดูที่ห้องของลูกชายผม ผมพบว่า ลูกชายผมนั้น ถูกมีด แทงทะลุร่างไปแล้ว ผมนั้น รู้สึกเสียใจและบอกกับลูกชายผมว่า ฉันขอโทษลูกชาย ถ้าฉัน ตื่นให้เร็วกว่านี้ หรือถ้าฉันได้สติเร็วกว่านี้ก่อนที่เจ้าฝันร้ายหรือปีศาจนั่น จะทำให้เธอต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ ผมนั้น แทบทรุดลงไป และแทบจะอาเจียนกับสิ่งที่เห็นอีกครั้ง ข้อความจากปีศาจเงา ไม่สิปีศาจจากโลกมืด มันเขียนไว้ว่า เนื้อของลูกของแก มันอร่อยซะเหลือเกิน <laughs> <laughs> ก็จบไปแล้ว สำหรับ Dark AU ก็นะ มันเป็น AU ที่จะดึงเหล่าตัวละครที่เป็นตัวร้าย มาฆ่าคนเล่นๆแหละมั้ง แต่ก็นะ มันอาจจะเชื่อมโยงกับเหล่าเมืองมนุษย์ก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าใน Dark AU นั้น ผมได้ซ่อนบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับ คนที่ต้องเป็นคนปราบปีศาจอยู่หรือมั้ง แต่ก็ คิดว่าไม่ต้องใส่เลยดีกว่า ปล่อยให้มันเป็นความลับ ในเรื่องสยองขวัญที่มันไม่หลอนแล้วจะดีที่สุด ไปละ ฝันดี